สวัสดีครับ พี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงธาตุดินวันนี้ ราศีพฤษภราศีกันย์แล้วก็ราศีมังกร กับแฟนเก่าควรไปต่อหรือพอแค่นี้ เรามาฟังคำนายความรักแบบ random กันได้เลยครับ ผมจะเปิดทั้งหมด สาม เซตนะครับเซตสามใบเป็นคำถามแบบ random เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่เซตแรกกันเลยนะครับว่ากับแฟนเก่าคนนี้เราควรไปต่อหรือพอแค่นี้สำหรับชาวธาตุดินนะครับต้องบอกเลยว่าชาวธาตุดินนะครับเป็นคนที่ move on จากความสัมพันธ์ได้ยากมาก เพราะพยายามที่จะต่อเนื่องกับแฟนเก่า และคนรักเก่าอยู่เสมอนะครับแม้จะเลิกกันไปห่างกันไปนะครับก็ยังวนเวียนนะครับคุยกันอยู่ยังติดต่อกันอยู่ และยังจริงจังอยู่เสมอกับเรื่องของความรักนะครับยังเผื่อใจว่าเขาจะกลับมา ยังรู้สึกดีอยู่และยังจริงจังอยู่นะครับยังคอยสอดส่อง ยังคอยส่องเขาอยู่เรื่อยๆนะครับผมบอกเลยว่าชาวธาตุดินเนี่ยเป็นคนที่ move on ได้ยากนะครับและยังจดจ่อจับจดอยู่กับเขาเนี่ยค่อนข้างมากนะครับเป็นคนที่ไม่ไม่จมอยู่กับเรื่องอะไรนะครับนอกจากเรื่องความรักอย่างเดียวนะครับเรื่องงานเนี่ยก็ฉาบฉวยนะครับแต่ถามว่าเรื่องความรักเนี่ยเป็นคนที่จริงจังมากเพราะชาวธาตุดินนะครับราศีพฤษภราศีกันย์แล้วก็ราศีมังกรเนี่ยไม่ค่อยประสบความสำเร็จกับเรื่องของความรักเลยครับเลยจับจดกับเรื่องของความรักเนี่ยค่อนข้างมาก ถ้ามีเข้ามาในความสัมพันธ์คุณมักจะคว้าไว้ทุกๆอย่างนะครับในเรื่องของความรักเนี่ยอันนี้เป็นปัญหาอยู่นะครับกับแฟนเก่าควรพอหรือว่าไปต่อนะครับนะเปิดมาดูในเซตนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุณยังหลงอะไรในตัวเขาในหลาย ๆ อย่างนะครับทั้งรูปกายรูปลักษณ์ก็ดี หรือว่าเรื่องเสน่ห์ของตัวเขาเองก็ดีนะครับค่อนข้างหลงในเรื่องของคนคนนี้นี่อยู่ค่อนข้างมากผมบอกเลยว่าคุณ move on จากเรื่องนี้ได้ยากนะครับยังไงนะครับนะชาวธาตุธาตุดินเนี่ยก็ยังคงไปต่อกับเรื่องของความรักในครั้งนี้อยู่ดีนะครับเพราะหนึ่งเลยคือชอบเขามากๆนะครับหลงเขามากๆปลื้มเขามากๆนะครับแล้วเขาทำดีกับเราเนี่ยหนึ่งเท่านะครับคุณดีกับเขาเนี่ยเพิ่มเป็นสิบเท่าเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าชอบเขามากนะครับแล้วก็รู้สึกดีกับเขามากๆนะครับนะแล้วก็เป็นอะไรที่ภูมิใจนะครับกับเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยเพราะว่าลงล็อกลงรอยหรือว่าลงตัวในช่วงที่คบกันเนี่ยค่อนข้างมากนะครับคุณมีใจให้กับเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะกับเรื่องของความสัมพันธ์นะครับอ่ะเซตสุดท้ายนะครับเป็นไงบ้างกับแฟนเก่านะครับควรไปต่อหรือพอแค่นี้ยังไงก็ไปต่ออยู่แล้วครับผมบอกเลยว่าชาวธาตุดินนะครับยังไงก็ไปต่อกับแฟนเก่าและคนรักเก่าเพราะถ้าห่างกันไปนะครับกลับมาแน่นอน ถ้ามีอะไรที่ต้องได้ห่างกันเลิกลากันไปนะครับเอ่อจบกันไปเลิกลาความสัมพันธ์กันไปนะครับยังไงแฟนเก่าและคนรักเก่าก็กลับมาหาชาวธาตุดินอยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับแม้เราจะกังวลว่าเขาจะไม่กลับมารู้สึกเบื่อเบื่อกับเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งเก่าแต่ยังไงคุณก็เปิดรับเปิดใจให้แฟนเก่าและคนรักเก่ากลับมาอยู่แล้วนะครับกับแฟนเก่านะครับควรไปต่อหรือพอแค่นี้ยังไงชาวธาตุดินก็ไปต่ออยู่แล้วล่ะครับนะชาวชาวราศีพฤษภนะครับราศีกันย์แล้วก็ราศีมังกรนะครับไปต่อกับความรักครั้งเก่านะครับแต่ผมบอกเลยว่าให้เผื่อใจไว้เยอะๆนะครับอย่าคาดหวังกับความรักที่เพิ่งกลับมามากนะครับเพราะคุณอาจจะเหนื่อยใจอีกครั้งหนึ่งครับผม